ขอกราบสวัสดีทุกท่านที่ติดตามรับชมกันอยู่ ทุกๆวันนี้นะครับ ไม่พูดมากกันเลยนะครับ เรามาดูกัน ตรงนี้เป็นชายหาดครับรอบกลางคืน แล้วก็เราก็จะเดินเล่น ก็เป็นร้านกับข้าว ขายเฉพาะไก่ครับร้านนี้ อย่างอื่นก็นิดหน่อย นี่ก็ร่างกายดีกว่า หลังจากนั้นเราก็เดินไปเรื่อยๆครับตามชายหาด ก็จะเป็น คนที่มาจากทวีปแอฟริกา มาขายสินค้าแบรนด์เนม เหมือนจะออกรุ่นไปแล้วอะไรประมาณนี้ครับ ก็เป็นอาชีพของเขาครับได้เท่าไหร่เขาก็อยู่ได้ของเขาแต่โซนนี้ดีเขาจัดให้ คนดำผิวสีพวก คนที่ไม่มีงานประจำมาทำ บรรยากาศช่วงนี้ก็อากาศ อบอ้าวนิดนึงนะครับเพราะว่าตอนกลางวันนั้นอากาศร้อนอยู่ อีกวันผมก็ได้เดิน ได้ขี่จักรยานกับเพื่อนมา ก็ได้ผ่าน ข้างทาง ช่วงเที่ยง ก็จะมีเขาเก็บเงินไว้นะครับถ้าใครให้ก็โยนให้เลย คนก็ร้อนครับ ตามหาดนี้คนเยอะมากนะ วันนี้อากาศดีแต่ว่าก็ถือว่าร้อน อันนี้เป็นเมืองเก่าครับ เมืองสมัยโบราณเขาก็เอา อาวุธสงคราม สมัยนั้นมาให้ดู ที่โลเชสนี้ก็ เขาให้ เข้าชมได้ครับแต่เราไม่ได้ไป นี่ก็ท่าเทียบเรือ ดูเหมือนกับไม่ใหญ่นะครับ แต่ถ้าดูใกล้ๆใหญ่มาก คนตัวกระติ๊ด นี่ก็เด็กครับเด็ก19มาทำงานที่ร้านก็เลิกงานก็มานั่งเล่นกัน ตามนี้ครับก็นั่งกันกินมันเกิดกัน ก็มีฟ้าแลบๆ ใกล้สว่างแล้วครับเลิกงานก็ตี 2แล้วครับ
You'll see the difference now. If we change it, you know how. Nothing ever stays the same. Once you let it change. It's like a family tree. Part of you and a part of me. And if we should separate,
สาวขี่จักรยานมาแนมหน้า สาว ขี่จักรยานมาแนมหน้า เออ สิไปหาตัดผม
ตีใจเสียสอง
ข่าวประจำเนาะคนที่บ้านมันก็ตีได้ไกลหรอก แต่เปิ้นเองก็บ่แน่วะ
ไก่มันให้
ตีมันเลยล่ะ บอกฟังเนาะ เอาเขาไม่อดกวด ปลาใต้น้ำบ่ โอ้แต่ละคนเนี่ยเนาะ น้ำทะเลเขามาหนีหมดเนาะ กูเกิดบอกโลกว่ามึงเตี้ยล่ะข้าวเดียวยางฮอดหรอวงกลม ทำไม่แล่นนะปานนี้ฮอดตะโดนละ เสียงมันรำคาญเนาะป้องป้องป้องตลอดเวลา
เป็นคุยวัดอะ
ก็ที่พาขี่จักรยานไปเที่ยวอั่น ไปกินเนี่ยเนี่ยมันเก่าเฮาน่ะ เออ
โอ้ย
เขาไปแต่3 ทุ่มตัว3 ทุ่มขี่จักรยานกลับมาฮอดห้องพุ่นสร้างพอดี
อันมอหรอ
ฮอดพี่4 ทุ่ม5 ทุ่มไปแล้วฮอดพี่
จุงเอาเหรอ มอหรอ
แต่แค่ก็ตำรวจขี่มอเตอร์ไซค์กลับอยู่ <laughs> บ่จับหรอกตำรวจ <laughs> ได้เบียร์คนละสองป๋องเนาะสองแก้วเนาะ จบเลย เงียบได้เงียบดีสุดยอดความเงียบ พระเจ้าย่านแดดบ่ฮะ
เขาอยู่ทะเล เขาอยู่ยาน
ยังมักติ
ที่จะเข้าหรือยานเนี่ย
จำมันล่างมานี่เบิดแล้ววะเต็มนี่
ฮะ
จำไข่รองเท้ามัน
เห็นอยู่มันนั่นผมบ่เห็นแต่เสียวเฮาน่ะ ปากกามิงกูมิงกู <laughs> เมื่อยแล้ว เราสิเมื่อยแทนเฮาเลย
เออคือว่าแห้ง
<laughs> ผู้เฒ่าเนาะ
ตายเดี๋ยวที่มันเอาเลยเนาะ
คันนอนอิ่มก็ได้อยู่ นอนอิ่ม กินน้ำนอน
นอนตายแบบว่า
โอ้สองนั้นฟ้าวย่านถึกแดด ฟ้าวกับผมเด้อเร็วๆเด้อ แดดไล่แล้ว ที่ว่าห่างมันน่ะเนาะเลี้ยวซ้ายไปอันบ่ต้องเปิด ห่างได้ไหมเริ่มอีกบ่ มันก็รู้หน้าเลย เขาปูคนละหม่องบ่ ตรงไปอีกว่าแล้ว
ถ้าพวกเราไปเบิ่งอยู่ใกล้กัน ขวาเป็นครับ ซ้าย
ที่ว่าลูกไปซื้อมาล่าสุดนะว่ามีสาวบางยิ่งใหญ่ เอาบาร์สองบาร์นี่ยางผ่านมาน่ะ มัน เขาเอิ้นเขาล้านเนาะเขาบ้ายเพิ่นนะว่าเฮ้ยว่า เป็นคนใจง่ายนะว่า เอิ้นมาพอเลยเอิ้นแบบเด็กๆว่าไงเด็กๆเที่ยวไหมว่าน่ะนะ หาสูสุดว่า ชมบรรยากาศชมบรรยากาศ แรงงานอพยพของประเทศไทยเหรอ ที่มีปริญญาก็มี มันคมยังผีผู้สาวงามนี่แค่นี้ เราเนาะ เนี่ยแค่นี้งามเนี่ยสาวดอกไม้มาปลูกดอกไม้งามเลย ก็ได้ฮู้ว่าเจ้าของร้านก็เป็นแม่หญิงปลูกดอกไม้ หนาวยัง ดอลลาร์ฮ้อนกว่านี้ เอ้า แต่ว่าลูกเขามีลูกสาวเขาปลูกใหม่ยังวะ เขาบ่ต้องบอกว่าเขามีลูกสาวนะนี่ปลูกลงไปหูเลย
เอางูอยู่ไหน
งูเขียวเต็มเลยเหรอ
งูเขียวเต็มเลย
แต่คฤหาสน์เลยเนาะบ้านมันเฮ็ดหลายหลัง เต็มอายะอยู่ ปลูกไปเรื่อยๆ เอาเก้าอี้ก็มีก็มี ขากลับเนาะ ขากลับ โอ้มันห่างกันหนึ่งวะ มันห่างตัว แตก มันแตกมันแตก เดี๋ยวพอเครื่องโลไปเนี่ย ไปซ่อมไปแห้งก่อนฮะ
นี่เลยบ้าน
นี่เราจะมาเที่ยวมาแรกนี่
นั่งหมองหมาเหี่ยว
<laughs>
เหม็นเหี่ยวหมา
เพราะมันขี้ดินเนาะ
นี่แหละบอกอันนั้นมันเฮ็ดอยู่นี่แหละบอกหมอมัน
เอ้า คือยิ้ววะ
แม่แบบ
พอเนาะ
มันก็บอกเรื่องของเด็ก
เดี๋ยวเลย ดูตัวเอาอยู่นี่ บอก
แม่ บอกก็เลยเลี้ยงมาเลย มันมาคุยกัน เออมันอร่อย
กิวเฮา
เว้ยกูกับของถูกๆกูเลยของ
10 กว่าบาท อาหารจานด่วนดิ
แม่
อาหารกับแกล้มสแน็ค เดินเข้าป่าครับคนหนึ่งชื่อเดินเข้าป่าทีนี้ อ้าวผมใหม่เอาสารมาปูใหม่เข้าตำหุ้ง
มันอยู่นี่ใครแน่อยู่นี่
วันนี้พอกันแค่นี้นะครับ เอาไว้เจอกันในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ขอกล่าวว่าสวัสดีครับ